โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ แปดทับแปด หมู่ที่ แปด ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี มีเนื้อที่ เจ็ดไร่ ยี่สิบ ตารางวา สถานที่ภายในโรงเรียนประกอบด้วย อาคารเรียนสามหลัง โดมอเนกประสงค์หนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง ห้องพยาบาลหนึ่งหลัง โรงน้ำดื่มหนึ่งหลัง และห้องน้ำสามหลัง คำขวัญประจำโรงเรียนคือ ลูกหนองจวงวิชาการเด่น เน้นการมีงานทำ เลิศล้ำความประพฤติ ยึดการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายทรงพลทรัพย์เจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้างานทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ นางสาวนิพานาสมจิต บริหารงานวิชาการ นางสมบูรณ์อุดมทรัพย์ บริหารงานบุคคล นางณภัทรารัตน์อดทน บริหารงบประมาณ และนางสาวพรทิวาโมงปราณีต บริหารงานทั่วไป นอกจากนี้ยังมีบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์ และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ของโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และมีความเพียบพร้อมดังนี้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที อย่างเหมาะสม ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้องสมุดสำหรับบริการครู นักเรียน และผู้ปกครอง จัดให้มีวัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีหนังสือเพียงพอกับจำนวนนักเรียน นอกจากนี้ยังมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไว้ให้บริการในห้องสมุดอีกด้วย ห้องพยาบาล สำหรับให้บริการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนที่เจ็บป่วยขั้นต้น โดยจัดให้มียาที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน อุปกรณ์สำหรับการปฐมพยาบาลนักเรียน ที่ได้รับอุบัติเหตุ และจัดให้มีเตียงพยาบาล สำหรับให้นักเรียนได้นอนพักฟื้นในกรณีที่จำเป็น ห้องดนตรีสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาดนตรี จัดให้มีอุปกรณ์สื่อการสอน ให้นักเรียนที่เรียนดนตรี ได้สัมผัสกับเครื่องดนตรีไทย ได้ฝึกและปฏิบัติจริง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตใจอ่อนโยน มีความชื่นชมในความเป็นไทย เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ด้านดนตรี ให้ดำรงอยู่ได้ตลอดไป ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบ ฐานการเรียนรู้ สนามเด็กเล่นต้นแบบตามหลักพัฒนาการสมอง บี บี แอล เล่นตามรอยพระยุคลบาท แหล่งเรียนรู้การเล่นตามรอยพระยุคลบาท การเล่นในสนามเด็กเล่น บี บี แอล นั้น ทำให้เด็กนักเรียนมีสมรรถภาพทางกายดีขึ้น โรงผลิตน้ำดื่ม อีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีการจัดการน้ำดื่มเพื่อการบริโภค ที่มีคุณภาพ สะอาด บริสุทธิ์ มีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพอย่างเพียงพอ สำหรับนักเรียนทั้งโรงเรียน เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สระว่ายน้ำเพื่อชีวิต โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน จึงมีนโยบายให้นักเรียนต้องว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย นักเรียนว่ายน้ำเป็นและสามารถช่วยเหลือตนเองได้ทุกสถานการณ์ โรงอาหารปลอดแมลงวัน โรงอาหาร โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง เป็นศูนย์กลางที่นักเรียนและบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน จะเข้าไปใช้บริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม มีคุณภาพสะอาดปลอดภัย อาหารและเครื่องดื่ม มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ถูกสุขลักษณะและพอเพียงต่อความต้องการของร่างกาย โรงเรียนต้นแบบสุจริตและบริษัทสร้างการดี ดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายคือ เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ คุณธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม ฝึกฝนนักเรียนให้มีความรู้ และทักษะที่จำเป็นในการทำงานสหกรณ์ ระบบสแกน เพื่อบันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียนและบุคลากรครูอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถแจ้งเตือนการมาเรียนของนักเรียนได้ทันที ผ่านทางระบบ ไลน์ Notification โดยสามารถดูรายการบันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน และแสดงรูปภาพนักเรียนได้ทันที ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาการในทุกๆด้าน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจในการบริหารที่มีคุณภาพ และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจมากมาย ซึ่งจะนำเสนอแต่พอสังเขปดังนี้ รางวัลสถานศึกษาพอเพียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการส้วมสะอาดเพียงพอและปลอดภัยหรือ เอส เอ เอช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลส่งเสริมค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ คะแนนโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชนะเลิศอย.น้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีซ้อนอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัล Project Citizen ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชนะเลิศรางวัลการประกันคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาระดับยอดเยี่ยม หรือ ไอ คิว เอ Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือ ไอ ที เอ ในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับสูง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงประจำอำเภอเมืองปราจีนบุรี ภายใต้โครงการสนองพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ และเศรษฐกิจพอเพียง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลประกวดภาพยนตร์สั้นสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมมาตรการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลเสมาปปส สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การถอดบทเรียน Best Practice ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก ณ โรงแรมเอวาน่า รางวัลคุรุคุณธรรมเข็มทอง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยมของประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอก สมสรอบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนสุจริตต้นแบบระดับประเทศ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบ จังหวัดปราจีนบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับความเชื่อถือและความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวงพัฒนาทักษะด้านต่างๆของบุตรหลานของท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยม สำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป